นะครับสวัสดีครับอยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผมแล้วก็ควานเล็กเช่นเคยครับนี่ครับเราจะถ่ายข้างหลังให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับผมว่าที่ผมเรียกว่าคุณยายฮิปโปนี่จริงไหมครับนี่ครับถ้าเรามองข้างหลังแบบนี้ ก็เราก็จะคิดถึงฮิปโปเลยนะครับที่กำลังเดินหาเล็มหญ้านะครับนี่ครับคุณยายของเรา กำลังจะไปหาหญ้ากินและคุณตาพาไปกินหญ้าก่อน สักครู่นึง นี่ครับผม นี่ครับดูข้างหลังดูหางนะครับหางจะเป็นพิเศษนิดนึงนะครับหาง นี่ครับดูหางหางจะแปลกออกจาก ช้างหลายๆเชือกนะครับคุณยาย ดูครับเวลาเขาไอหางสะบัดนี่เหมือนฮิปโปนะครับ <laughs> คุณยายฮิปโปครับผมโอ้คุณยาย เหมือนจริงๆนะครับดูขานะครับเดี๋ยวเรามองข้างหลังเราจะรู้ว่าคุณยายน่ารักแค่ไหนนะครับ คุณยายเตี้ยหรือคุณยายฮิปโปเนาะพูดถามตั้งชื่อให้คุณยายใหม่ดีกว่า คุณยายน่ารักมากกำลังจะเดินไปหาหญ้ากินครับผม ผมก็ ถ่ายข้างหลังนี่แหละครับจะได้น่ารักหน่อยคุณยายเดี๋ยว ถูต้นไม้ก่อนเออคุณยายถูต้นไม้ นี่ครับคุณยาย คุณยายไปหาหญ้ากินเด้อ นี่ครับ คุณตาก็จะพาเดินแบบนี้ครับไปเรื่อยๆตามทาง แถวนี้บ่กินบ่พ่อใหญ่นี่ แถวป่าบักพร้าวนี่กินบ่ แถวนี้เขาบ่ให้กินบ่นี่แถวป่าบักพร้าวแถวนี้ กินแถวแถวนี้ก็ได้หญ้าหลายปะโถอยู่ นี่คุณยายก็กินง่ายครับนี่เขาเดินกินอย่างนี้ครับ กินไปเรื่อยๆ นี่ครับ คุณยายเตี้ยกับคุณตานี่ก็คุณตา นี่ครับคุณตาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับปล่อย ครับปล่อยปล่อยปล่อยยายฮิปโปกินหญ้าเนาะพ่อใหญ่
ปล่อยกินหญ้าก่อน
ปล่อยกินหญ้าคุณยายเตี้ยหรือคุณยายฮิปโปนะครับ ดูหางนะครับหาง
หางด้วน
หางมีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับหางของยาย
มีหูมีตาหางด้วน
<laughs> ยายเอ้ยแซ่บเลยนี่หญ้าตรงนี้คือ เป็นหญ้าที่แบบกำลังเกิดใหม่ๆนะครับสวยมากเลยหญ้าเป็นแบบธรรมชาติมากนะครับ คุณคุณตาก็จะเอามาออกกำลังกายให้หากินตามธรรมชาตินี่ช้างกินแบบนี้คือจะดีต่อสุขภาพของเขานะครับ คือถ้าช้างได้กินแบบนี้คือจะจะจะกินดีแล้วก็คือเขากินไปเรื่อยๆอิ่มแล้วเขาก็กลับอย่างเงี้ยครับจะดีมากเลยครับนี่คือ คุณตาแกรักของแกมากนะครับแล้วก็จะพามาเลี้ยงแบบนี้ประจำนี่คือ วิถีควานชรานะครับที่แบบดูแลช้างเอาใจใส่ช้างดีมากครับผมดูความอ้วน ของช้างก็รู้ครับเพราะว่า คุณตาคุณยายก็พยายามที่จะเลี้ยงดูให้ดีที่สุด ช้างก็คือคนในครอบครัวของเราแหละครับ เราก็ต้องดูแลรักษาเขาให้ดีครับ ยามที่เขาไม่ได้ทำงาน เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำงานแล้วจะ เอ่อไม่เอาใจใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาก็มีชีวิตจิตใจมีความอยากกินหญ้ากินอะไรเงี้ยเพียงแต่เขาพูดไม่ได้เฉยๆนะครับ เขาก็ เราก็ต้องดูแลเขา take care เขากลัวเขาร้อน กลัวเขากินไม่อิ่มกลัวเขานอนไม่หลับนะครับ เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ นี่ครับ คุณยายเตี้ยก็จะกินไปแบบนี้ครับ คุณตาก็จะยืนเฝ้า แล้วก็คุณยายเตี้ยก็จะกินไป เดินไปกินไป ยายสิไปทูกล้องใหม่แต่ยาย นี่ครับ ความเป็นธรรมชาติครับดูครับ คือช้างถ้าได้เดินแบบนี้ได้กินไปเรื่อยๆแบบนี้คือเป็น เป็นการผ่อนคลายไปในตัวนะครับ คือร่างกาย สุขภาพจิตสุขภาพใจเขาก็จะดีมากนะครับ ได้ผ่อนคลายได้เดินหากิน เหมือนเขาได้เลือกอาหารที่เขาชอบนะครับ เขาเดินไปอ่าอันไหนที่เขาชอบกินมากเขาก็กินเยอะหน่อย อันไหนที่เขาไม่ได้ชอบเขาก็กินนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเขาจะเลือกเองเขาได้ คือถ้าช้างอยู่ในหลักอย่างเดียวคือ เขาจะเลือกอาหารไม่ได้นะครับ คือเราโยนให้กินก็สับปะรดหญ้าที่เขาเลือกไม่ได้ แต่ถ้าออกมาแบบนี้เขาจะเลือกเองได้ว่าโอ้เขาจะกินอันไหน อะไรที่เขาชอบอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้เลือกดี นี่ครับ ความเป็นอยู่ของคุณยายเตี้ย ความน่ารักของคุณยายฮิปโปโปเตมัส ก็ความรักความเอ็นดู พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับ ระหว่างช้างกับคน ก็ต้องดูแลกันไปครับ ยามวิกฤตแบบนี้เราก็ต้องเอาใจใส่เขากลัวเขาไม่อิ่ม ก็ต้องเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษ ยามที่เขาทำงานให้เรา เขาก็เหนื่อยเต็มที่มาแล้ว เวลาเขาได้พักก็ให้เขาพักบ้าง และเราก็ต้องหาให้กินครั้งหนึ่ง เราก็ต้องเลี้ยงเขาหาให้เขากินบ้าง เพราะว่าเขาก็หาเลี้ยงเรามาทั้งชีวิตเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนลูกเหมือนพี่เหมือนญาติ แล้วก็เหมือนคุณยายคุณตาของเรา เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับผม ตอนนี้เป็นตอนนี้วิกฤตโควิดก็ช้างก็ไม่มีงานไม่ได้ทำงาน เราก็ต้องยิ่งดูแลเขาให้ดีครับ เพราะว่าช่วงที่มีงานทำงานเขาก็ไม่ได้หยุด เขาก็ทำงานทุกวัน หาเงินหาทองให้เจ้าของ พอตอนที่เขาไม่ได้ทำงานอย่างนี้ เรายิ่งดีเรายิ่งต้องดูแลเขาให้มากที่สุดนะครับ นี่ครับคุณยาย คุณยายเตี้ยน่ารักมากครับ คุณยายเตี้ย คือ ความเอาใจใส่ต้องต้องมาก่อนนะครับ การเลี้ยงดูช้างต้องเอาใจใส่เขาเยอะๆ เพราะเขาเป็นช้างที่ต้องกินเยอะครับ ช้างเป็นสัตว์ที่ต้องกินเยอะ ต้องเอาใจใส่เขามากๆ เนี่ยครับ กินไปเลือกไปก็เป็นความสุขของเขา คุณตาก็จะนั่งเฝ้าแบบนั้นครับ สองสามชั่วโมงคือนั่งเฝ้าช้างคือ ใช้ความอดทนนะครับ เพราะว่าทั้งลิ้นอะไรก็กัดอะไรยุงบ้างอะไรบ้าง แต่เพราะความรักนะครับก็ถึงนั่งเฝ้ากัน ถ้าไม่รักแกก็คงจะไม่นั่งเฝ้าของแกให้กิน แกก็อยากให้ช้างแกกินอิ่ม อ้วนมีความสุขนะครับ ดูการนั่งเฝ้าของแก ครับผม ธรรมชาติมากครับ คือเจ้าของที่เขาก็ให้ปล่อยกินหญ้าได้ครับ ขอเขาว่าเอายายเตี้ยมากินหญ้า นี่ครับความเป็นธรรมชาติ แล้วก็คุณยายก็เดินธรรมชาติ ขณะนี้ฮิปโปโปเตมัสกำลังเดินไปหาหญ้ากินแล้วนะครับ <laughs> เว้าเล่นดอกยาย เจ้าเป็นตาฮักก็เลยเว้าเล่นไปเนาะยาย นี่ครับ โอ้หญ้างามอีหลีพญาหญ้ากับแก่ไหม ป๊อดหญ้าจะได้งามคักเลย ยายสิไปสายยาย ปุ่น ป๊อดโชว์แล้วยายโชว์นี่ครับยายโชว์แล้วฮิปโปโปของเราโชว์ครับ นี่ครับฮิปโปโปเราคันครับฮิปโปโปเราคัน นี่ครับโชว์แล้วคุณยายอยากให้ เอฟ ซี เห็นครับนี่เนี่ยการคัน ถ้าเราคันแล้วจะทำยังไงครับขาหินเหียน <laughs> กินยายกิน นู่นไปแล้วครับ นี่ครับเขาจะเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆของเขาเขากินไปหยุดไปกินไปหยุดไปตามธรรมชาติของเขาครับ
แม่เตี้ย เตี้ย
นี่ครับคุณยายก็จะคันบ้างอะไรบ้างก็เล่น คือให้เขาได้รีแลกซ์นะครับ ช้าง ความเป็นธรรมชาติของเขา รีแลกซ์ความคันความอะไรของเขา ดูครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับหญ้าตรงนี้น่าน่าน่าเลี้ยงช้างมาก พอเห็นหญ้าแบบนี้ก็คิดถึงช้างที่อยู่แถวบ้านเราครับผมแถวสุรินทร์ ที่ไม่มีหญ้าเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ระหว่างวิถี คนกับช้าง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับผม เรารักเขาเขาก็รักเรา เราเลี้ยงเขาเขาก็เลี้ยงเรา ฉะนั้นแล้วเราต้องเอาใจใส่เขาเยอะๆ ดูดูหางครับ ดูหาง ผมวันนี้ขอถ่ายหางนะครับ ขอถ่ายข้างหลังอย่างเดียวครับ นี่ครับ คนใหญ่เตี้ย หางแกก็เหมือนฮิปโปครับ เราจะไปใกล้ๆ พาไปดูฮิปโปกำลังกินหญ้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิถีควานชลาด้วยนะครับสองตายายแล้วก็คุณยายเตี้ยหรือคุณยายฮิปโปโปเตมัส ฝากเป็นกำลังใจให้กับสองตายาย ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตายายด้วยครับของช่องวิถีควานชลา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้องใหม่แฟมิลี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องใหม่แฟมิลี่กดติดตามให้น้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่ได้ทำคลิปดีๆ ได้ช่วยเหลือชาวช้างด้วยกัน ที่ลำบากบางเชือกที่ยังเข้าไม่ถึง ก็พยายามช่วยเหลือ ไปเรื่อยๆครับผมฝาก เป็นกำลังใจกดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่แฟมิลี่แล้วก็ช่องวิถีควานชลา นี่คุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ